สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีกันย์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคนลัคนาราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคมนะคะ คนราศีกันย์เดือนตุลาคมนี้การงานดีรายได้ดีนะคะ ดวงผู้ประถมภ์ก็ดีมาก โชคลาภยังดูดีอีกด้วย จัดเป็นเดือนทำเงินของคนราศีกันย์เลยล่ะค่ะ เดือนนี้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ อยากจะทำอย่างที่คิดอย่างที่หวังนะคะ คาดหวังโชคลาภความสำเร็จที่ดี และก็มีโอกาสทำได้ตามที่หวังเอาไว้ด้วย เพียงแต่ขอให้เน้นความรอบคอบ เน้นข้อมูล แล้วก็ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ปีนี้ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตรอยู่ในบ้านเดิมของตัวเองในภพปัตตนิ ที่เป็นภพของความรักความสัมพันธ์ และเดือนตุลาคมนี้ก็ยังมีพระอาทิตย์ ดาวพุธ และดาวศุกร์มาลอยอยู่ในภพตนุ ซึ่งเป็นที่สถิตของลัคนา เป็นภพที่มีความหมายถึงตัวเจ้าชะตาโดยตรงนะคะ ทำมุมเล็งกับดาวพฤหัสที่อยู่ในภพปัตตนินั่นแหละค่ะ และจะอยู่ในตำแหน่งนี้มากกว่าครึ่งเดือน เป็นการเรียงตัวของดาวที่สวยมากนะคะ มีทั้งพระอาทิตย์กับดาวศุกร์ที่เป็นดาวคู่สมพล และดาวศุกร์กับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ และยังมีพระอาทิตย์เล็งกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวคู่มิตรกันอีกด้วย พระอาทิตย์มีความหมายถึงชื่อเสียงเกียรติยศมาอยู่ร่วมราศีกับดาวศุกร์เจ้าเรือนการเงิน ที่เป็นดาวคู่สมพลก็ส่งผลให้คุณคิดใหญ่ฝันใหญ่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่ดีในเรื่องของการงานการเงิน มีความขยันมุ่งมั่นที่จะทำอย่างที่คิดอย่างที่หวังนะคะ แสวงหาความก้าวหน้า แสวงหาความสำเร็จ แล้วก็ยังมีดาวพุธกับดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุที่ส่งเสริมในเรื่องของความสัมพันธ์ และพระอาทิตย์ที่เล็งกับดาวพฤหัสที่เป็นดาวคู่มิตรก็ทำให้มีโอกาสสูงที่จะทำได้สำเร็จตามที่หวังเอาไว้ จัดเป็นเดือนที่ดวงการงานการเงินและดวงผู้ประถมภ์เลิศมากค่ะ ทำให้สิ่งที่คิด สิ่งที่หวัง สิ่งที่ทำมีผลสำเร็จ มีผลตอบรับที่ดีนะคะ ลูกค้าคู่ค้าก็ให้การตอบรับดี ส่งผลให้มีชื่อเสียงความสำเร็จที่ดีด้วย มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ช่วยสร้างเงินสร้างกำไร สร้างรายได้ให้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะจัดเป็นช่วงที่เหมาะกับการทำงานสร้างเงินมาก หยิบจับทำอะไรก็เปลี่ยนเป็นเงิน สร้างเงินสร้างกำไรให้ได้อย่างไม่ยากเย็นเลยล่ะค่ะ แต่อีกในหนึ่งก็อาจจะทำให้คุณยึดมั่นในความคิดความต้องการของตัวเองค่อนข้างมากเหมือนกันนะคะ เดือนนี้คุณตั้งเป้าหมายไว้สูง แล้วก็คาดหวังให้คนรอบข้างให้ความร่วมมือกับสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำ เพียงแต่พระอาทิตย์มาจากภพวินาศก็ขอให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจ และความยึดมั่นถือมั่นที่มากจนเกินไป ระวังจะอ่านเกมไม่ขาด ตัดสินใจผิดพลาดเอาได้นะคะ เดือนนี้ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณควบสองตำแหน่ง เป็นทั้งเกษตรและมหาอุด และจะอยู่ในลัคนาไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมนะคะ เดือนนี้อยากให้คนให้ความช่วยเหลือร่วมมือทำอะไรให้ ก็ขอให้ใช้วาทศิลป์ที่ดี รู้จักพูดคุยเจรจา ปากหวานเขาว่าไว้ก่อน เดือนนี้คนจะช่วยคุณก็ช่วยเพราะคำพูดนะคะ จะไม่ช่วยคุณก็เพราะคำพูดอีกเหมือนกัน และเดือนนี้ดาวพุธอยู่ร่วมราศีกับพระอาทิตย์เจ้าเรือนวินาศ ก็ขอให้ใส่ใจในเรื่องของคำพูด การสื่อสาร และระวังในเรื่องของอารมณ์กันไว้บ้าง จะช่วยลดความผิดพลาด ช่วยให้การงานราบรื่นมากขึ้นได้ ขอให้งดการวิพากษ์วิจารณ์ทั้งในที่ลับและที่แจ้งไปก่อนนะคะ ระวังจะมีปัญหาเพราะคำพูดเราได้ เดือนนี้พูดดีได้เงินนะคะ พูดไม่ดีก็เสียเงินได้เหมือนกัน ดังนั้นก็ขอให้ใส่ใจกันให้ดีด้วย เดือนนี้ดาวอังคารจรเข้าภพกัมมะที่เป็นภพของการงานตั้งแต่วันที่ สาม ตุลาคมนะคะ เล่งกับดาวเกตที่ย้ายเข้าไปอยู่ในภพพันธุตั้งแต่วันที่ สี่ ตุลาคม ช่วยการันตีความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงานให้คุณอยู่แล้ว ทำให้คุณมีโอกาสรับทรัพย์ รับโชค แล้วก็มีโอกาสได้งาน จากการแนะนำของญาติพี่น้องคนใกล้ชิด เดือนนี้ก็อย่าลืมหมั่นแวะเวียนเยี่ยมเยือนญาติผู้ใหญ่ ญาติพี่น้องคนใกล้ชิดไว้บ้างนะคะ จะมีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามา เดือนนี้การเอางานเก่าโครงการเก่ากลับมาทำใหม่ หรือเอากลับมาสานต่อจะมีผลสำเร็จมีผลตอบรับที่ดีนะคะ หรือจะเป็นการเอาความเก่าความโบราณ อัตลักษณ์ประจำท้องถิ่นมาเติมเสน่ห์ เพิ่มจุดเด่นเน้นจุดขายก็ช่วยเรียกเงินเรียกทองให้กับคุณได้เหมือนกัน เดือนตุลาคมนี้ก็ขอให้ลุยงานให้เต็มที่นะคะ เดือนนี้คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ อยากจะทำอย่างที่คิดอย่างที่หวัง คาดหวังโชคลาภความสำเร็จที่ดี แล้วก็มีโอกาสสูงที่จะทำได้สำเร็จตามที่หวังเอาไว้ด้วย เดือนนี้มีความสามารถอะไรจัดไปให้เต็มที่ได้เลยนะคะ ขอให้เน้นการขาย เน้นการลงมือทำ หาโอกาสแสดงตัวแสดงผลงานในทุกสถานการณ์ ทุกโอกาสเท่าที่จะทำได้ จะทำให้มีโอกาสที่ดีนะคะ มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสดีในการลงทุนสร้างเงินสร้างกำไรมากขึ้นด้วย ก็ช่วยให้มีผลตอบรับที่ดี มีผลสำเร็จที่ดีที่คุ้มค่าคุ้มราคานะคะ การเงินไหลมาเทมาแน่นอน ดาวพฤหัสที่ลอยอยู่ในภพปัตตนิได้ตำแหน่งเกษตรรอช่วยคุณอยู่แล้ว ขอแค่คุณเริ่มลงมือทำ ผู้ใหญ่เจ้านายและคนรอบข้างก็จะให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนคุณเองค่ะ เดือนตุลาคมนี้ต้องเน้นทั้งพูดและทำนะคะ พูดได้ก็ต้องทำได้ด้วย แล้วจะมีผลสำเร็จที่ดีค่ะ ช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม พระอาทิตย์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพการเงินได้ตำแหน่งนิจ เล็งกับดาวราหูที่อยู่ในภพมรณะนะคะ และจะมีดาวศุกร์เจ้าของบ้าน เจ้าเรือนการเงินย้ายตามเข้ามาในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมได้ตำแหน่งเกษตร และดาวพุธดาวประจำตัวของคุณที่ย้ายตามเข้ามาในวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม ส่งผลให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้นนะคะ มีความเชื่อมั่นในสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังมากขึ้น ช่วยให้การงานก้าวหน้ามากขึ้นด้วย ทำให้สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังสิ่งที่ตั้งใจ มีผลสำเร็จมีผลตอบรับที่ดี คนทำงานองค์กรก็มีผลงานที่จับต้องได้นะคะ คนค้าขาย คนทำธุรกิจก็มียอดขายเพิ่มขึ้น ทำให้การเงินดีขึ้นตามไปด้วย เพียงแต่ดาวศุกร์กับดาวราหูเป็นคู่ดาวที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความลุ่มหลง ก็ขอให้ระวังในเรื่องของความยึดมั่นถือมั่น และความมั่นอกมั่นใจที่มากจนเกินไปเอาไว้บ้าง หลีกเลี่ยงการทำเรื่องที่มีความเสี่ยงสูง หรือธุรกิจสีเทาๆเอาไว้นะคะ วิธีการอาจจะพลิกแพลงได้ แต่ก็ขอให้ทำอย่างซื่อตรง เปิดเผย จะได้ไม่มีเรื่องยุ่งยาก หรือมีทางการเงินตามมาในภายหลังนะคะ เดือนนี้ก็ขอให้ระวังจะหลงเชื่อคนที่ไม่ควรเชื่อ หรือช่วยคนที่ไม่ควรช่วยนะคะ ระวังจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ หรือมีคนมาชักชวนให้ออกนอกลู่นอกทาง ทำเรื่องที่ล่อแหลมต่อกฎหมายหรือศีลธรรม หรือชักชวนให้ลงทุนในการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดูดีเกินจริง ออกแนวแชร์ลูกโซ่ ก็ขอให้ระวังกันให้ดีด้วย นอกจากนี้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาและสถานที่อโคจรเอาไว้นะคะ จะได้ไม่มีเรื่องยุ่งยากทางกฎหมายตามมาวุ่นวายกับชีวิต เดือนนี้ยังไม่เหมาะกับการทุ่มลงทุนก้อนใหญ่นะคะ เน้นเป็นโครงการเล็กหลายๆโครงการจะดีกว่า ถ้าจะทำงานใหญ่โครงการใหญ่จริงๆ ก็ขอให้แยกออกมาเป็นเป้าหมายย่อยๆ แล้วค่อยๆไล่เก็บไปทีละสเต็ปจะเหมาะกว่านะคะ จะช่วยให้คุณทำงานได้ง่ายขึ้น ช่วยลดค่าใช้จ่าย แล้วก็ช่วยลดเรื่องปวดหัวให้กับคุณได้อีกด้วย เดือนตุลาคมนี้ที่ต้องระวังมากหน่อยก็ในเรื่องของอารมณ์ และในเรื่องของการบริหารคนนะคะ และรวมถึงการบริหารความสัมพันธ์กับคนรอบข้างด้วย ขอให้เน้นในเรื่องของการสื่อสารและคำพูดให้ดี ระวังจะมีความไม่เข้าใจกันกับคนรอบข้าง เนื่องจากคำพูดและการสื่อสารที่ผิดพลาดคลาดเคลื่อนเอาได้นะคะ และก็ขอให้ดูแลลูกน้องลูกหลานบริวารใกล้ชิดสักหน่อย ระวังจะมีความดื้อดึงไม่เชื่อฟัง ทำให้การงานไม่ราบรื่นเท่าที่ควร เกิดความผิดพลาดหรือมีปัญหาตามมาให้แก้ได้ ก็อาจจะสร้างความหงุดหงิดรำคาญใจ ทำให้อารมณ์ไม่แจ่มใส ก็ขอให้ดูแลกันให้ดีด้วยนะคะ แล้วก็อย่าเก็บเอาเรื่องเก่ามาเป็นประเด็น จะทำให้คุณอารมณ์ขุ่นมัวเปล่าๆ เดือนนี้คุณดวงดีอยู่แล้วนะคะ ขอแค่ไม่คิดมากให้วุ่นวายจนเกินไป ทำจิตใจให้สบาย ให้มั่นคงแน่วแน่ ก็จะได้ในสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังนะคะ เดือนนี้ก็ขอให้ดูแลสุขภาพทั้งของตัวเอง ญาติผู้ใหญ่และคนใกล้ชิดเอาไว้ด้วย เพราะไม่ว่าใครจะป่วยก็กระทบถึงการเงินของคุณได้ทั้งนั้นนะคะ เดือนตุลาคมนี้ในเรื่องของการงาน จัดหนักลุยงานให้เต็มที่ได้เลยนะคะ ขอให้เน้นความรอบคอบเป็นหลัก เน้นรายละเอียดให้ดี วางแผนให้รัดกุม ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูล ใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ แล้วก็อย่าคิดมากจนเกินไป การงานก็จะมีผลสำเร็จที่ดีตามเวลาที่คาดหวังเอาไว้นะคะ เดือนนี้ถ้าจับจังหวะได้ดี ก็มีโอกาสสร้างชื่อเสียง สร้างเงินทอง คว้าเงินก้อนใหญ่มาไว้ในมือได้นะคะ ในเรื่องของการเงินเดือนตุลาคมนี้รายได้ดีบัญชีเป็นบวกนะคะ ทั้งรายได้จากหน้าที่การงาน อาชีพหลักอาชีพเสริมและการลงทุนก็มีแนวโน้มที่ดีนะคะ มีโอกาสรับทรัพย์รับโชคจากญาติมิตรคนใกล้ชิด ดวงลาภลอยก็ยังดูดีมีให้ลุ้นอีกด้วย ปีนี้ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตรลอยอยู่ในภพปัตตนิบ้านเดิมของตัวเองทำมุมเล็งกับลัคนาทำให้ปีนี้ดวงผู้ประถมของคนราศีกันย์มีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ทำให้มีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินการลงทุนเข้ามาอยู่เรื่อยๆ เดือนนี้ยังมีพระอาทิตย์ดาวพุธและดาวศุกร์มาลอยอยู่ในลัคนาเล็งกับดาวพฤหัสในภพปัตตนิ ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินมาอยู่ร่วมราศีกับพระอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่สมพลนะคะ เป็นคู่ดาวที่ส่งเสริมในเรื่องของความยิ่งใหญ่ แล้วก็ยังมีดาวพุธดาวคู่ธาตุแล้วก็ยังเป็นดาวประจำตัวของคุณด้วยมาอยู่ร่วมราศีกัน ดาวพุธกับดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวคู่ธาตุที่ส่งเสริมในเรื่องของมนุษยสัมพันธ์และความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างทำให้เดือนนี้ดวงสังคมดีมากอีกด้วยนะคะ และการที่ครึ่งเดือนแรก ดาวสามดวงนี้ทำมุมเล็งกับดาวพฤหัสที่อยู่ในภพปัตตนิก็ช่วยส่งเสริมให้มีโชคลาภความสำเร็จที่ดีนะคะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะคว้าโอกาสคว้าความก้าวหน้าเอาไว้ในมือทำให้การงานดีมีลูกค้าเพิ่มขึ้น แล้วก็ทำให้การเงินสะพัดกระแสเงินสดดีขึ้นตามไปด้วย เดือนนี้ก็หมั่นเยี่ยมเยียนลูกค้าผู้ใหญ่เจ้านายหมั่นเสนองานขายงาน หรือทำอะไรแปลกใหม่ที่ไม่เคยทำบ้างนะคะ จะมีโอกาสที่ดีทางการงานการเงินเข้ามา เดือนตุลาคมนี้คุณมีแนวโน้มที่จะคิดใหญ่ฝันใหญ่อยากจะวางแผนทำโครงการใหญ่ๆนะคะ และก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจและยึดมั่นในความคิดความต้องการของตัวเองมากอยู่เหมือนกัน และก็มีโอกาสทำได้สำเร็จอย่างที่ต้องการด้วย เพียงแต่พระอาทิตย์มาจากภพวินาศก็ขอให้ระวังในเรื่องของการตัดสินใจและความยึดมั่นถือมั่นที่มากจนเกินไป ขอให้ตัดสินใจบนพื้นฐานของข้อมูลนะคะ เช็คตัวเลข เช็คข้อมูลข่าวสาร เช็คเอกสารสัญญา เอกสารการเงินและเอกสารการงานที่ดี จะช่วยลดความผิดพลาด ลดโอกาสเสียเงินเสียทองโดยใช่เหตุให้กับคุณได้นะคะ ช่วยให้การเงินคุณเดินดีไม่มีสะดุดได้ตลอดทั้งเดือนค่ะ และเดือนนี้ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณยังควบสองตำแหน่งเป็นทั้งเกษตรและมหาอุด เดือนนี้จะทำอะไรต้องการอะไรต้องการแบบไหนก็ขอให้คุณกล้าพูดกล้าถามกล้าเจรจาต่อรองนะคะ จะมีโอกาสปิดดีลใหญ่มีโอกาสลุ้นเงินก้อน สร้างเงินสร้างกำไรให้ได้อย่างที่ต้องการค่ะ ช่วงครึ่งเดือนหลังตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคม หลังจากที่พระอาทิตย์ดาวศุกร์และดาวพุธทยอยย้ายเข้าไปอยู่ในภพการเงิน เล็งกับดาวราหูที่อยู่ในภพมรณะ ทำให้คุณใจใหญ่ใจกล้านะคะ กล้าทุ่มกล้าเสี่ยงกล้าลงทุน กล้าใช้เงิน ทำให้เวลามีรายได้ มีกำไร ก็ได้มาเป็นก้อน แต่เวลาลงทุนหรือจับจ่ายก็ออกจะหนักมืออยู่เหมือนกัน ดังนั้นก็ขอให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายด้วย บริหารการเงินให้ดี ระวังในเรื่องของความต้องการและความมั่นอกมั่นใจที่มากจนเกินไปเอาไว้บ้าง ระวังจะหลงเชื่อคนที่ไม่ควรเชื่อ หรือช่วยคนที่ไม่ควรช่วย หรืออาจจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด ชักชวนให้ออกนอกลู่นอกทาง หรือลงทุนในการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดูดีเกินจริง ออกแนวแชร์ลูกโซ่ ยังไงก็ขอให้ระวังกันเอาไว้บ้างนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณแสวงหาความก้าวหน้า ต้องการความสำเร็จที่ดี และก็เป็นเดือนที่คุณมีมาตรฐานสูงด้วย คนราศีกันเนี่ยเป็นคนที่ละเอียดรอบคอบอยู่แล้วนะคะ หลังจากวางแผนดีแล้วก็ขอให้ลงมือทำ อย่าคิดมากจนเกินไป จะพลาดจังหวะและโอกาสที่ดีเอาได้ เพียงแต่เดือนนี้ไม่เหมาะกับการลงทุนก้อนใหญ่ จะลงทุนทำอะไรก็ขอให้ทำอย่างค่อยเป็นค่อยไปทีละขั้นตอนนะคะ อย่าออกตัวแรงตั้งแต่เริ่มต้น และก็อย่าเล่นใหญ่เกินความจำเป็น จะได้ไม่เดือดร้อนตัวเอง ไม่เดือดร้อนคนอื่นนะคะ จะช่วยให้คุณไม่ต้องเสียเงินเสียทองโดยใช้เหตุได้อีกด้วย ปีนี้ก็เป็นความโชคดีของคนราศีกันนะคะ ที่มีดาวพฤหัสมาลอยอยู่ในภพปัตตนิ ช่วยส่งเสริมในด้านของผู้อุปถัมภ์ทำให้เดือนนี้จะมีผู้ใหญ่ เจ้านาย คนใกล้ชิดมาคอยช่วยดู ช่วยสแกน ช่วยคัดเลือกโอกาสทางการงานการเงินที่เข้ามานะคะ ช่วยให้คุณไม่ต้องก้าวพลาด ตัดสินใจผิดพลาด ช่วยเซฟให้การเงินของคุณปลอดภัยและมั่นคงมากยิ่งขึ้นได้ เดือนนี้คนราศีกันดวงดีอยู่แล้ว ขอแค่เติมความรอบคอบเข้าไป ก็จะมีโชคลาภความสำเร็จที่ดีอย่างที่หวังอย่างที่ต้องการค่ะ ในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภของคนราศีกันเดือนตุลาคมนี้ดูดีมากนะคะ มีโอกาสรับทรัพย์รับโชคจากญาติพี่น้องคนใกล้ชิด มีโอกาสดีทางการงาน การเงิน การลงทุน มีโอกาสลุ้นเงินก้อน และดวงลาภลอยก็ยังดูดีใช้ได้อีกด้วย นักเสี่ยงโชค ดวงลาภลอยดูดีนะคะ มีให้ลุ้นทั้งต้นเดือนและกลางเดือน แต่ก็อย่าลืมว่าลาภลอยเป็นของขวัญ การงานเป็นของจริง ได้มาแล้วอย่าลืมแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่บ้าง โชคลาภจะได้ยั่งยืนนะคะ ในเรื่องของสุขภาพ เดือนตุลาคมนี้ก็ขอให้หลีกเลี่ยงอบายมุขของมึนเมาและสถานที่โคจรเอาไว้ จะดีกว่านะคะ นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุในเรื่องของรถราการเดินทาง และอุบัติเหตุจากยานพาหนะกันเอาไว้ให้ดีด้วย อย่าลืมตรวจเช็คระบบเบรก ระบบไฟ น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ น้ำมันเบรก ตรวจเช็คลมยาง แล้วก็ตรวจเช็คสภาพยางกันให้ดีด้วย นอกจากนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากของมีคมกันเอาไว้บ้าง ช่วงครึ่งเดือนแรกก็ขอให้ระวังในเรื่องของอาการปวดหัวปวดตาไมเกรน ความดัน แล้วก็อุบัติเหตุจากฟืนไฟไฟฟ้าความร้อนกันเอาไว้บ้างนะคะ ครึ่งเดือนหลังก็ขอให้ดูแลสุขภาพทั้งของตัวเองและญาติผู้ใหญ่กันเอาไว้บ้าง ระวังโรคจำพวกไข้หวัดภูมิแพ้ โรคเก่าที่เคยเป็น โรคที่หาสาเหตุยาก หรือโรคปัจจุบันทันด่วนเอาไว้บ้าง ช่วงนี้น้ำเยอะฝนตกบ่อย ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากน้ำกันไว้บ้างนะคะ ช่วงวันที่ สิบถึงสิบสอง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม และวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด ตุลาคม ก็ขอให้ระวังกันให้มากด้วย ช่วงวันที่ สิบถึงสิบสอง ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม และวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ขอให้ดูแลจิตใจกันให้ดีด้วยนะคะ ทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบาน เข้มแข็งมั่นคงเข้าไว้ คุณอาจจะรู้สึกวิตกกังวลได้ง่ายในช่วงเวลาเหล่านี้นะคะ ในเรื่องของความรักเดือนตุลาคมนี้ คนราศีกันย์มีความคาดหวังสูงทั้งในเรื่องของการงานการเงิน และในเรื่องของความสัมพันธ์ด้วยนะคะ ปีนี้ดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเกษตรเข้ามาลอยอยู่ในภพปัตตนิบ้านเดิมของตัวเองที่เป็นภพของความรักความสัมพันธ์ ก็ทำให้ดวงความรักมีพื้นฐานที่ดีอยู่แล้วนะคะ และเดือนนี้ยังมีพระอาทิตย์ดาวศุกร์และดาวพุธมาอยู่ร่วมราศีกันในลัคนามากกว่าครึ่งเดือน ดาวศุกร์มีความหมายถึงความรัก และดาวพุธก็ยังเป็นดาวประจำตัวของคุณด้วย ดาวศุกร์กับดาวพุธยังเป็นดาวคู่ธาตุที่ส่งเสริมในเรื่องของความสัมพันธ์ทำให้คุณคาดหวังความโรแมนติก คาดหวังความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ เดือนนี้คนราศีกันย์มีโอกาสที่จะมีความรักที่ดี มีความสุข มีความโรแมนติกนะคะ เพียงแต่อาจจะไม่ตรงใจคุณสักเท่าไหร่ คนไม่โสด เดือนนี้ดวงความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่แล้วนะคะ คนที่บ้านก็ยังห่วงใยใส่ใจ ช่วยเหลือดูแลกันดี มีของขวัญของฝาก ไปไหนก็มีของติดไม้ติดมือกลับมาให้ มีความร่วมมือร่วมใจ ช่วยกันทำงานหาเงินหาทองเข้าบ้านดี เพียงแต่เดือนนี้ก็อย่าลืมดูแลใส่ใจความรู้สึกของกันและกันให้มากด้วย เวลาไม่ได้ดังใจ ก็ระวังในเรื่องของอารมณ์และคำพูดเอาไว้บ้าง อยากได้ความโรแมนติกแบบไหนบอกกับเขาบ้างนะคะ อย่ากะเกณฑ์มากจนเกินไป พูดคุยทำความเข้าใจกันให้เยอะๆ แล้วบรรยากาศในบ้านก็จะดีเองค่ะ ส่วนคนโสดเดือนนี้ดวงความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะคะ มีโอกาสได้พบคนที่ช่วยเหลือดูแล ช่วยให้การงานการเงินก้าวหน้าขึ้นได้ ถ้าเป็นคนที่อายุมากกว่าสักหน่อย มีความเป็นผู้ใหญ่จะมีภาษีดีกว่านะคะ ไม่ต้องหาที่ไหนไกลแล้วค่ะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะพบจากหน้าที่การงานนี่แหละค่ะ เดือนตุลาคมนี้ก็ขอให้คนราศีกันย์โชคดีมีความสุขนะคะ ร่ำรวยเงินทองปลอดโรคปลอดภัย มีความสุขกายสบายใจในทุกที่ทุกสถานทุกการทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ